สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้จะพาไปแปลสัมภาษณ์ของนิโค คาริโลนะครับ ราชันแดนเหนือ หลังจากที่ผลคู่ระหว่างแฮกเกอร์ตี้กับโลโบเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นิโค คาริโลก็เคลื่อนไหวนะครับ โดยที่นักข่าวเนี่ยก็ไปขอนัดสัมภาษณ์วิดีโอคอลกันนะครับ ผมจะมาแปลให้ฟังเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ ว่านิโคเขาพูดยังไงมั่ง เริ่มเลย นักข่าวก็บอกก่อนเลย สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนิโค คาริโล ราชันแดนเหนือ นิโคเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ยอดเยี่ยมมากที่ได้คุยกับคุณอีก ตอนนี้คุณอยู่ที่สกอตแลนด์ใช่ไหม นิโคก็ตอบว่าขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ทุกอย่างตอนนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมาก สำหรับผมนั้นก็เพิ่งผ่าตัดสำเร็จเสร็จสิ้นไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน ตอนนี้ผมฟื้นฟูสภาพมือผมเนี่ยได้รวดเร็วอย่างกับวูล์ฟเวอรีนนะ มือของผมตอนนี้เคลื่อนไหวได้ดีมาก สามารถรับน้ำหนักได้ด้วย ผมจะกลับไปสวมนวมซ้อมแล้วในอีก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ นิโค คาริโลเนี่ยคือไปผ่าตัดมือมานะครับ ดูใน ไอ จี เนี่ยคือห่อเฟือกใหญ่เลยนะครับ แต่จากคำสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็พูดแล้วว่าเขาหายเร็วนะครับ นักข่าวต่างประเทศก็มีโพสต์คำพูดของนิโค คาริโลว่าประมาณเดือนห้าเนี่ยทางด้านการรักษาเขาจะเคลียร์หมด เขาบอกว่าแฮกเกอร์ตี้เจอเขาแน่นอนหลังจากเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับ เขาพูดอย่างนี้ ต่อมาเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าผมเห็นโค้ชของคุณนะโพสต์ใน Instagram นะเปรียบเทียบตัวคุณกับอีวานเดรโกแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นว่าอะไรสักอย่างมันคืออะไรนะอีวานเดโกก็คือภาพยนตร์เรื่องร็อกกี้ภาคสี่นะครับที่เป็นรัสเซียนะครับนิโคก็ตอบว่าในภาพยนตร์เนี่ยโค้ชของอีวานเดรโกพูดว่าผู้ชายคนนี้สัมผัสสิ่งไหน สิ่งนั้นจะถูกทำลายล้างนะครับ มันก็เป็นการแปลว่านิโค คาริโลเนี่ยพลังทำลายล้างคือสูงมากนะครับนะครับบอกว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากๆเลย ตอนนี้ทุกอย่างสำหรับคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างสำหรับคุณเนี่ยมันดูดีนะ ยกเว้นก็แค่เรื่องอาการบาดเจ็บ แต่ดูคุณก็หายบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว คุณเนี่ยระดับการทำลายล้างเนี่ยสูงมาก คุณคือนักฆ่า มันก็เป็นเวลาที่ดีนะที่จะคุยกับคุณ ตอนนี้ผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพนะ ตอนนี้คุณคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ตอนที่ผมสัมภาษณ์โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยผมก็มีถามเขาเกี่ยวกับตัวคุณนะ แต่ว่าตอนนี้ที่กรุงเทพน่ะมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะที่อยากสู้กับแฮกเกอร์ตี้ ผมคุยกับซูเปอร์เล็กเขาก็ต้องการเจอแฮกเกอร์ตี้ อากิโมโตะเขาก็ต้องการเจอแฮกเกอร์ตี้ แต่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยต้องการเจอฟาบริซิโอ แล้วสำหรับตัวคุณล่ะ คุณคิดว่ายังไงนะครับนิโคก็ตอบว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีสองสิ่งที่สำคัญนะ คือคุณต้องให้ความสำคัญกับการจัดอันดับ และคุณก็ต้องยุติธรรมกับการจัดอันดับ อากิโมโตะคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในคิกบ็อกซิ่ง แล้วอากิโมโตะก็รออยู่ คนอื่นไม่ควรแซงคิวของอากิโมโตะ ผมคืออันดับหนึ่งในกติกามวยไทย คนอื่นก็ไม่ควรแซงคิวผม ไม่อย่างนั้นจะมีการจัดอันดับไว้ทำไม มันไม่ใช่ว่าจะจัดใครสู้กับใครเลยก็ได้ อย่างนั้นมันไม่ต้องมีการจัดอันดับ ผมเนี่ยชกไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยไต่อันดับมาทีละขั้นทีละขั้น ผมทำสำเร็จ เพราะฉะนั้นคิวชิงแชมป์ถัดไปต้องเป็นของผม อีกสิ่งหนึ่งก็คือการที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยอยากเจอฟาบริซิโอเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าสนใจเลย จะมีใครอยากดูคู่นี้สู้เหรอ ผมคิดว่าผมนั่งดูการทาสีแล้วรอมันแห้งเนี่ยยังสนุกกว่าเลย ผมคิดว่าแฟนๆมวยไทยเนี่ยอยากดูแฮกเกอร์ตี้ป้องกันเข็มขัดมากกว่า ผมคิดว่าแฟนๆเนี่ยต้องการดูแฮกเกอร์ตี้มาเจอกับผมมากกว่า การที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยร้องเรียกหาฟาบริซิโอเนี่ยมันดูออกเป็นอย่างมากว่าแฮกเกอร์ตี้พยายามอย่างมากที่จะไม่เรียกชื่อผม มันดูออกเป็นอย่างมากว่า ONE Championship เนี่ยพยายามเลี่ยงไปชื่ออื่น เพราะ ONE Championship ก็ไม่อยากให้แฮกเกอร์ตี้มาเจอผมเช่นกัน แต่เผอิญว่าตอนเนี้ยผมคือเบอร์หนึ่งแล้ว ผมคือคิวถัดไป นักข่าวก็ถามต่อว่า แล้วคุณรู้สึกยังไงเนี่ยที่แฮกเกอร์ตี้บอกว่าทุกๆคนที่อยากจะมาเจอกับเขาเนี่ยให้ต่อคิวมานะครับ นิโคก็ตอบว่าก็นี่ไง ผมก็รออยู่ ผมก็รออยู่ ผมคือเบอร์หนึ่งนี่ไง ผมเป็นเบอร์หนึ่งแล้วผมจะรอทำไมต่อไป เนี่ยต่อไปนะมันคือคิวผม ผมก็ทำสิ่งที่คุณทำได้ ในโลกนี้เนี่ยมีสองคนที่ทำสิ่งนี้ได้ก็คือน็อกเอาท์น้องโอ แล้วใจพูดอีกนะแฮกเกอร์ตี้เนี่ยต้องพยายามน็อกน้องโอเนี่ยถึงสามครั้งถึงจะน็อกน้องโอได้ แต่ผมเนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวก็น็อกน้องโอได้นะทำไมไม่ให้มาเจอกัน เขาเป็นแชมป์ ผมเป็นเบอร์หนึ่ง มันสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว แล้วสิ่งที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือแฮกเกอร์ตี้เป็นคนอังกฤษ แล้วผมเป็นคนสกอตแลนด์นักข่าวก็บอกว่าใช่ผมว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจที่สุดจริงๆ คือบางครั้งเราเห็นโปรโมชั่นอื่นเนี่ยมีการแซงคิวในการชิงแชมป์กัน เหตุผลก็ว่าเพราะมันเนี่ยเป็นไฟท์ใหญ่ที่ควรจะเกิดขึ้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในกรณีของคุณเนี่ยผมคิดว่าการที่คุณจะมาเจอกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมันต้องเป็นไฟท์ที่ใหญ่มากแน่นอน แล้วเหตุผลที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็ใช่เลย มากไปกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าการโปรโมทไฟท์ของคุณกับแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมันจะต้องยิ่งใหญ่และน่าสนใจมากๆ มันน่าสนใจเนี่ยนอกเหนือจากที่คุณสองคนเนี่ยมาสู้กัน เพราะว่า story ของคุณสองคนเนี่ยมันได้กันนะครับ นิโคก็เสริมว่าแล้วคุณดูสิ ผมมาสู้ใน ONE Championship เนี่ย ผมใช้เวลาแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะ ในการขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ผมชนะน้องโอได้ ผมรอต่อคิวขึ้นชิงแชมป์แล้ว และผมคิดว่า ONE Championship เนี่ยก็ควรที่จะให้ผมขึ้นชิงแชมป์ ผมคิดมาตลอดว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมจะได้ชิงแชมป์แน่นอน มันสุดยอดจริงๆ ผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากที่ผมยังมีร่างกายแข็งแรงในทุกๆวัน ผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากที่ทุกๆวันผมสามารถตื่นมาแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ ผมรู้สึกโชคดีเป็นอย่างมากที่ได้ตื่นมาแล้วร่างกายครบ สามสิบสอง มีคนมากมายในโลกที่ไม่มีโอกาส แต่ผมได้มีโอกาสตื่นขึ้นมาแล้วทำสิ่งที่ผมรักในการฝึกมวยไทย นักข่าวก็ถามต่อว่า คุณแล้วก็แฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีเส้นทางมวยไทยที่คล้ายกันมาก ที่สหราชอาณาจักรเนี่ยชื่อเสียงของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุณอายุ ยี่สิบห้า ปี และแฮกเกอร์ตี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีชื่อเสียงมานาน คุณรู้สึกยังไงกับที่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยทำให้มวยไทยในสหราชอาณาจักรเนี่ยน่าสนใจนะครับ นิโคก็ตอบว่าแน่นอน ในตอนนี้ผมเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญากับ ONE Championship เนี่ย ผมก็เชียร์แฮกเกอร์ตี้ทางทีวีเนี่ยแหละ ตอนที่แฮกเกอร์ตี้สู้ในรายการ ONE Championship เนี่ย ผมก็ชอบดูเขาต่อยนะ บางทีเนี่ยผมไปลอนดอน ผมก็ไปฝึกมวยที่ค่ายของเขา แต่ผมไม่เคยเจอเขานะ แฮกเกอร์ตี้เนี่ยไม่เคยต่อยน้ำหนักเดียวกับผมเลย แฮกเกอร์ตี้จะต่อยพิกัดประมาณ ห้าสิบเก้า กิโล หรือ หกสิบเอ็ด กิโล แต่ผมเนี่ยจะต่อยที่พิกัด หกสิบสาม กิโล แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฮกเกอร์ตี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้ว มันตกอยู่ในพิกัดเดียวกับผม ผมคิดว่าผมเนี่ยคงจะไม่ได้สู้กับเขา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักมันอยู่ในพิกัดเดียวกันแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไป ผมชื่นชอบในตัวแฮกเกอร์ตี้ ผมมีความเชื่อมั่น ผมมีความเข้าใจ ผมเคารพให้เกียรติผู้อื่น ผมยินดีกับเขานะ ตอนนี้เขาได้แชมป์ นั่นน่ะมันเป็นเวลาของเขา และแน่นอน ผมก็อดทนรอเวลาของผม และตอนนี้มันก็ถึงเวลาของผมแล้ว นักข่าวก็ถามต่อว่า คุณชาตรีพูดว่าสนใจให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยเจอกับอากิโมโตะหรือซูเปอร์เล็ก แล้วถ้าไฟต์ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ไฟต์ของคุณ คุณคิดว่าคุณจะรอขึ้นชิงแชมป์หรือคุณจะหาคู่ชกอื่น เช่นเสมาเพชร หรือว่าคนอื่นๆที่เหมาะสมเนี่ยมาสู้ไหม นิโคก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก็ต้องดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เป้าหมายในใจผมเนี่ยยังคงเดิม ก็คือการสู้เพื่อแชมป์ ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์ ก็ต้องโฟกัสที่แฮกเกอร์ตี้ นักข่าวถามต่อ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยแฮกเกอร์ตี้คงเจอกับซูเปอร์เล็ก เพราะสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อน แล้วตอนนั้นเนี่ยแพทย์สนามตัดสินใจยุติการชก เนื่องจากแผลที่เกิดจากการศอกนะ ซึ่งแผลก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ผมคิดว่าอนาคตของคุณเนี่ยจะได้เจอกับซูเปอร์เล็กหรือเปล่า นิโคก็ตอบว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตที่มันไม่แน่นอน ผมเนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์คือเป้าหมายเดียว ไม่ได้คิดเผื่อทางเลือกอื่น เป้าหมายของผมคือแชมป์ ถ้าสมมติว่าไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ยโลโบชนะ ผมก็จะสู้กับโลโบ ผมสู้เพื่อแชมป์เท่านั้น ผมไม่ได้ต้องการเจาะจงให้ชื่อใครมาอยู่ในประวัติการชกของผม ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์ ฉะนั้นเป้าหมายของผมก็คือแฮกเกอร์ตี้ นักข่าวถามต่อว่าคุณช่วยวิเคราะห์ผลงานของไฟท์แฮกเกอร์ตี้แล้วก็โลโบเนี่ยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าคุณคิดยังไง นิโคก็ตอบว่า ผมก็เห็นว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีปัญหากับคนที่ร่างกายแข็งแรงกว่า แล้วโลโบเนี่ยก็แข็งแรงนะ แต่โลโบเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเท่าผมหรอก อันนี้เนี่ยคือผมอยากจะชี้ให้เห็นนะว่าเป็นอย่างนี้ และผมก็คิดว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยถอยแล้วสู้เนี่ยไม่เก่ง เหมือนตอนที่เขาเจอกับวลาดิเมียร์คุสมินเนี่ย เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คิดว่าเขาคุสมินเนี่ยน่าจะชนะมากกว่า ส่วนฟาบริซิโอ อันดราเดเนี่ยก็ไม่มี footwork เลย ยืนตัวนิ่งๆ ทำให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยสามารถคิดที่จะโจมตีตรงไหนก็ได้ แล้วโลโบเนี่ยก็เดินเข้าหาชวนแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมาทะเลาะกันมาสาดหมัดใส่กัน แล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติของแฮกเกอร์ตี้ไง เหมือนที่วลาดิเมียร์คุสมินเนี่ยทำได้ เหมือนที่รถถังทำได้ก็คือชวนทะเลาะเดินบทไล่บี้ นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วคุณได้ดูคู่ราบ้ากับเสมาเพชรหรือเปล่าเนี่ยคุณรู้สึกประหลาดใจกับผลการแข่งขันไหมนะนิโคก็ตอบว่าไม่เลยไม่ประหลาดใจเลย ผมคิดว่าในการเจอกันครั้งแรกของเสมาเพชรเนี่ยเขาซ้อมมาเจอโลโบแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้าย แล้วตอนนั้นน่ะราบ้าก็ตัวใหญ่กว่า แล้วก็ตัวสูงกว่า แล้วก็ไม่เคยรู้ฟอร์มกันมาด้วย แต่ไฟท์ที่สองเนี่ยคือรู้แล้วว่าคู่ต่อสู้เป็นใครทำให้พร้อมรับมือได้ดีกว่า นักข่าวถามต่อว่าคุณและ เจ พี กาเลเกอร์เนี่ย เจ พี กาเลเกอร์ก็คือโค้ชของเขานะครับ ดูเหมือนว่าผลงานเนี่ยจะขึ้นหม้อมากๆเลย แล้วดูเหมือนว่ากำลังจะสร้างคลื่นลูกใหม่ให้วงการมวยไทย บรรยากาศการซ้อมระหว่างคุณกับ เจ พี เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นิโคก็ตอบว่าผมกับ เจ พี เนี่ยเราซ้อมกันหนักมากๆ ตอนนี้ เจ พี อยู่เมืองไทย และตอนนี้สตีเฟนเออร์ไวน์ก็อยู่เมืองไทย เขาจะมีรายการตอนเดือนมีนาคม ส่วนผมเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้น เจ พี เนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่ค่ายสอเดชพันธ์ ดูแลเจ้าเสือใหญ่แล้วก็อาลีฟ ถ้าไฟท์ของผมเนี่ยแน่นอนมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเนี่ย เจ พี ก็จะบินกลับมาที่สกอตแลนด์เพื่อทำการซ้อมในช่วงต้น แต่เราจะเสร็จสิ้นแคมป์ฝึกซ้อมที่เมืองไทยในช่วงท้าย นักข่าวถามต่อว่าน้องโอมีรายการแข่งที่กาตาร์คือรายการวันหนึ่งหกหก คุณคิดว่าน้องโอจะกลับมาโชว์ฝีมือได้ไหมน้องโออายุเริ่มเยอะขึ้นคุณคิดว่าน้องโอยังไหวอยู่หรือเปล่า นิโคก็ตอบว่าแน่นอนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่คิดว่าวลาดิเมียร์คุชมินเนี่ยจะชนะน้องโอได้ผมคิดว่าน้องโอเนี่ยจะชนะวลาดิเมียร์คุชมิน เป็น ที เค โอ ด้วยการเตะเจาะยาง ก็ จบเท่านี้นะครับที่เหลือเป็นคำถามแบบสบายๆนะครับผมก็แพ้ต่อให้นะนักข่าวก็ถามว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ที่คุณชอบที่สุดนิโคก็ตอบว่า Kickboxer นะครับเครื่องดื่มที่ชอบที่สุดนิโคตอบว่าน้ำเปล่านะครับ ตอนนี้ชอบดูรายการทีวีอะไรมากที่สุด นิโคตอบว่าตอนนี้ผมกลับมาดูซีรีส์เรื่อง Friends นะครับ เมืองที่ดีที่สุดที่จัดการแข่งขันการต่อสู้นิโคก็ตอบว่าลาสเวกัสนะครับ นักดนตรีหรือวงดนตรีที่ชอบที่สุด นิโคตอบว่าเอ็ดชีรานเจ๋งจริงๆทำดนตรีได้ไพเราะมากไม่ใช่ว่าร้องแรปอย่างเดียวแต่เขาสามารถสร้างท่วงทำนองได้นะวงดนตรีที่ชอบก็คือบ๊อบมาร์ลีย์แล้วก็ and the Wailers นะครับ นักข่าวถามว่านักสู้ที่นิสัยดีที่สุดนะครับ นิโคตอบว่าอนาโทลีมาลิคินถึงเขาจะดูบ้าๆหน่อยนะแต่เขาเยี่ยมมากเขาชอบมาคุยด้วยนะ นักข่าวถามว่า ถ้าได้เป็นการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่อยากเป็นใครและอยากมีพลังพิเศษอะไร นิโคตอบว่าเวลาที่ผมต้องเดินทางหรือว่ากลับจากการพักผ่อนผมคิดตลอดว่าอยากมีพลังเคลื่อนย้ายมวลสาร teleport ส่วนการ์ตูนเนี่ยผมชอบเรื่อง Doctor Strange นักข่าวถามต่อว่าใครคือคนที่มีชื่อเสียงที่สุดที่คุณมีเบอร์โทรศัพท์เขา นิโคตอบว่าไม่มีเลยผมนี่เป็นคนธรรมดามากๆนะ นักข่าวถามต่ออาหารที่สำคัญที่สุดในตู้เย็นของคุณนิโคตอบว่าน้ำบีทรูทนะครับนักข่าวถามต่อว่าใครจะเป็นพ่อสื่อที่ดีที่สุดใน ONE Championship นะครับ นิโคตอบว่าผมไม่จำเป็นต้องมีพ่อสื่อแล้วเพราะว่าผมมีคู่หมั้นแล้ว นักข่าวถามต่อว่าใครน่าจะเป็นคนที่เที่ยวกลางคืนด้วยแล้วสนุกที่สุด นิโคตอบว่าน่าจะเป็นเลียมแฮร์ริสันนะครับ นักข่าวถามต่อว่าคุณชอบนักสู้คนไหนมากที่สุด นิโคตอบว่าต้องอยู่ที่ยุคสมัยด้วยว่ายุคใหม่หรือยุคเก่า ถ้ายุคใหม่เนี่ยตอนนี้ผมชอบซุปเปอร์บอน หรือถ้าจะพูดถึงคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ก็ต้องแสนชัยนะผมดูมวยทุกสัปดาห์เลยผมชอบหลายคนเลยนะครับทีมฟุตบอลที่ชอบที่สุดนะครับนิโคก็ตอบว่า Glasgow Rangers นะครับ คำถามสุดท้ายคือคุณอยากถูกจดจำในฐานะอะไรนะครับนิโคก็ตอบว่าผมไม่อยากถูกจดจำในฐานะนักกีฬาที่น็อกเอาท์คนนู้นคนนี้ได้ ผมอยากถูกจดจำว่าผมเป็นคนให้แรงบันดาลใจคนอื่นได้ นอกเหนือจากเข็มขัดแชมป์ชื่อเสียงและความรุ่งโรจน์ผมอยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนเป็นล้านๆคนได้ นั่นคือเป้าหมายของผม จบนะครับ เท่านี้นะครับ นี่คือ บทสัมภาษณ์หลังเกมหลังจากที่แฮกเกอร์ตี้ชนะโลโบนิโคก็ ออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจถัดไปคือ พี่ชาตรีโพสต์ถามแฟนๆว่า อยากให้แฮกเกอร์ตี้เจอใครนะครับ choice ก็มี ซูเปอร์เล็ก รถถัง อากิโมโตะ ตะวันฉาย ฟาบริซิโอ อันดราเดนะครับ ใน choice ของพี่ชาตรีเนี่ยไม่มีชื่อนิโคคาริโลอยู่นะครับ พี่ชาตรีอาจจะยังไม่รู้อัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บของนิโคหรือเปล่าว่า หายเจ็บไวอะไรอย่างนี้นะครับนิโคดูพร้อมแล้วนะฮะดูพร้อมนะอีกไม่นานนะครับก็ดูสบายดีนะครับ ภาพใน ไอ จี คือห่อเฟือกใหญ่แต่ตอนคลิปในสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังภาษาอังกฤษสำเนียงสกอตแลนด์ก็ไปฟังกันได้นะครับก็คือมือเขาเหมือนเหมือนปกติแล้วอะรอพักฟื้น อีก สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะเริ่มซ้อมแล้วนะครับ ไม่ว่า แฮกเกอร์ตี้จะเจอใครนะครับรถถังเขาก็เคยแพ้ ซูเปอร์เล็กเขาก็เคยแพ้นะครับ อากิโมโตะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง ตะวันฉายก็ใหญ่กว่า ฟาบริซิโอก็เป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ นิโคคาริโลก็ เบิ่มเทิมตัวใหญ่มากนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็ผมคิดว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของเขาแหละเขาจะได้เจอพวก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ธรรมชาตินะครับเพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เป็นนักมวยตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ที่ขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะครับ สังเกตได้จาก ที่เขาเจอกับฟาบริซิโอนะครับโดนตุยท้องไปหน้าเริ่มเหยแต่ว่าเก่งนะครับเทคนิคแพรวๆตวัดเตะซ้ายมาได้ เจอกับโลโบนะครับโดนโลโบซัดก่อนนะครับหน้าเหยเกลงไปโดนนับ นะฮะ ส่วนตัวคิดว่า ใน choice ของพี่ชาตรีเนี่ยนะ รถถังซุปเปอร์เล็กอากิโมโตะตะวันฉาย อันดราเด ผมคิดว่าห้าคนเนี้ยจัดเลยแฮกเกอร์ตี้อยากเจอใครเอาไปเลยแต่ขอเดือนห้า อย่าให้อย่าให้ late อย่าให้นานนะครับเพราะว่าเขาถือเข็มขัดสองเส้นเขาต้อง active เยอะหน่อยไม่งั้นคนมันไม่ยุติธรรมกับคนที่รอคิวอยู่ นะครับก็ต้องแบบ ปีนึงต่อยสี่ครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับปีนี้ครั้งแรกไปแล้วนะครับคือห้าคนที่ว่าพี่ชาตรีว่ามาเนี่ย อะไรก็ได้นะครับยังไงก็ได้หมดเลยรอดูแต่ขอเดือนห้าถ้าบอกว่าแบบพร้อมเดือนเจ็ดเนี่ย ถ้าพร้อมเดือนเจ็ดต้องไปมวยไทยแล้วหรือว่า ต้องป้องต้องเป็นสไตล์ป้องกันเข็มขัดและ ให้ choice ฟาบริซิโอกับตะวันฉายเนี่ย คือออกไปเลยไม่เอานานเกินนะครับคนคนต่อคิวรอนานเกินแต่ถ้าเดือนห้าเนี่ยเลือกเลยครับพี่ชาตรีจัดอันไหนได้มันก็เอาอันนั้นเลยนะครับ วันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ